สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากห้องพักแล้วนะคะ นี่นะคะที่พักเมื่อคืนนี้นะคะ FC ก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะคะ ก็ พอนอนได้นะคะ3คน นะ เก็บของเช็คนะของอะไรบ้างนะคะ ออกจากที่พักนะอันนี้ก็จะเป็นไดร์ผมของทางโรงแรมนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เตียงนอนนอน3คนได้ค่ะ นอน3คนได้เตรียมเก็บของ เดินทางนะคะ ไปรอขึ้นรถเนาะ ที่ หมอชิดนะคะ เด็กๆก็กำลังใส่รองเท้า เช็คของออกจาก ที่พักดูเด้อมีอะไร ตกหล่นตกค้างอะไรไหมลูก อ่ะใส่รองเท้าไป ฟางไม่ใส่ถุงเท้าบ่
ไม่ใส่รองเท้าแล้ว
เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พร้อมแล้ว พร้อมเดินทาง พร้อมแล้วนะคะ FC นี่นะคะเก็บของ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน ทางนี้จะสวย ทางนี้จะสวยแสงจะสวย นี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเช็คเอาไป เดินไปคืนกุญแจไปเดี๋ยวไปเดินไปก่อนเลย ไป ไป ตอนนี้เราก็จะไปคืนกุญแจแล้วนะคะ
2 6 9
ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ เราเตรียมเดินทางแล้วนะคะ FC ตอนนี้ก็เช็คเอาท์แล้วนะคะ ไป เตรียมเดินทางต่อนะคะทุกคนจัง ไปลูกไป
หนูไม่ได้หอบเสื้อผ้าไปยังญี่ปุ่นที่ไหนนะ
โอ้โห
ดูน้องฟางเป็นตัวอย่างเลย
Where you come from? Where you come from?
ไม่รู้ เรื่องเลย
Go to 去哪里？
เมื่อวานร้านกับ
Go to สยาม
โอ้ Go to สยาม
ขายกับข้าวเขาว่าไงบ้างอะ
Go to สยาม แสงแดดกำลังอ่อนๆนะฮะบรรยากาศกำลังดี นะ
เมื่อวานมาดูพูดตรงนี้แหละ
นี่นะ ถ่ายตรงนี้หน่อยนะคะ นี่นะคะ bye bye สยามสวาน่านะคะ ไป
ดู FC เขาจะชอบ ไม่ชอบให้แม่พาลูก
<laughs> ย่านนี้เป็นย่านที่มีที่พักนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามีนักท่องเที่ยวมา พักนะคะ ไป และอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆ BTS ด้วยนะคะ อ่ะ ว่า Where you come from? Go to อะไร
สยาม
นะ
สยาม
Go to สยาม โอ้วันนี้มี FC นัดเราไปเลี้ยงข้าวป่ะ
ใช่
นะ วันนี้มี FC นัดไปทานข้าว แต่ไม่รู้ว่าจะเจอกันไหม เพิ่นบอกว่าให้ไปลง สยามพารากอน นะคะแล้วก็จะพาน้องๆไปเลี้ยงข้าวบอกว่ามีอาหารเจด้วยนะก็คือพี่จิรนันท์ฮะ พี่จิรนันท์มาแล้วยังเนาะน่ะ กำลังออกจากที่พักแล้วเด้อพี่เด้อนี่ สองสาวนะฮะ
รัน
เราจะเหนื่อยตอนที่เราขึ้นบันไดใช่ไหม <laughs> มีลิฟต์ไหม ไปคน ไปถึง สถานี BTS แล้วนะคะ นี่ ถึงแล้ว BTS นะรู้สึกว่าเขาไม่มีลิฟต์หรอก น้องเฟิร์นบอกว่ามีลิฟต์ไหม เราต้องขึ้นบันไดนะทุกคน นี่ค่ะ ต้องขึ้นบันไดตรงนี้ นะ อะ โอเคโอเค นะ เขาบอกว่าขอขึ้นลิฟต์นะ เพราะว่าของหนัก ของหนักเนาะนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ก็ได้ นะเพื่อลูกนะเพื่อลูก ไป นี่นะ วิถีชีวิตของคนกรุงเทพก็ประมาณนี้นะคะ FC ไป ตรงนี้ก็ขึ้นลิฟต์นะฮะ ขึ้นไปซื้อตั๋วนะคะ รอลิฟต์นะคะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นจุดที่เราซื้อตั๋วนะคะที่เราจะไป สยามเนี่ยเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็ ขึ้นบันไดทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นฝั่งนี้นะคะทุกคน
ไม่ได้ดูเลยผู้ซ้ำ
<laughs> ไปขึ้นก่อนเลย
ไอคอนเหรอไอใช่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 ไอคอน
ขึ้นก่อนเลยลูก ไป
ผู้ซ้ำ
นะนี่ค่ะลูกสาวจะได้ชินกับกรุงเทพนะฮะจะได้ไม่กลัวกรุงเทพ โอ้พอดีเลยไปแล้วไม่ทัน รถออกไปแล้ว
พอดีเลยพอดีไปแล้ว
พอดีไปแล้ว ไม่รถเขาจะมีมาเรื่อยๆตลอดนะฮะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราไปเดินกลางๆอยู่ตรงกลางๆไป นะตอนนี้ก็มาถึง BTS นะเราก็จะไป สยามนะเราอยู่ที่ราชเทวี นี่นะคะ
หนูไม่กลัวหรอกแต่ฟางกลัวหรือเปล่า
ฟังไม่กลัวแล้วชินแล้วเนี่ย เริ่มจะชินกรุงเทพแล้ว อ่ะ สำหรับคลิป ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะบ๊ายบาย เรามาอยู่ที่สยามพารากอนแล้วนะคะ FC ทุกท่าน ค่ะ มาถึงแล้วนะคะทุกคน นะสวัสดีปีใหม่นะโอ้ต้นปีใหม่สวยมากเลย นี่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่นะคะทุกคน โอ้ว้าว
ไอ้นี่ไงคอนเสิร์ตใช่ไหม
มาถึงแล้วนะคะทุกคน เอาภาพผิดทาง ไปเดินเข้าใหม่ โอ้โหหน้าแตกหน้าแตกเลยหน้าแตกเลยเรา ไม่เป็นไรเขาคิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวไงมาใหม่ไม่รู้
มั่ว
ว้าว เราไปโซนอาหารไหม เราไปเดี๋ยวเราถามเขาว่าโซนอาหารไปทางไหนไป เขาบอกว่าให้ไปข้างล่าง ให้ไปข้างล่างไป FC โซนอาหารอยู่ข้างล่าง ขึ้น BTS มาลงที่ สยามพารากอน นะคะ โซนอาหารอยู่ด้านล่างนะคะ เขาบอกว่ามีอาหารเจด้วยนะ เห็นพี่ก็บอกว่ามีอาหารเจด้วย
จะเข้าอยู่ไหน
ว้าว โน่นนะคะว้าว มาถึงแล้วนะคะ เพราะว่ารถออก สองทุ่มครึ่งนะฮะ นะเรากำลังเดินหาโซนนะ ไปมันมีเยอะลูกมันมีเยอะ เฮ้ยดู
นี่หาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเออ
กินอะไร โอ้มีกุ้ยช่ายด้วย
แกใส่เสื้อสีอะไร
ติม